ประเทศไทยเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะมี ดี เอ็น เอ หรือว่าจิตวิญญาณของนักรบมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สิ่งที่พวกเราชอบทำก็คือถือดาบสองมือแล้วแขวนตะกรุด
อืม
ออกไปรบนึกออกไหมฮะด้วยความฮึกเหิมแต่ประเด็นคือการแขวนตะกรุดและถือดาบสองมือเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในโลกยุค post covid era แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคุณแอนนะครับหรือว่าคุณหมีสามารถจะแชร์กับพวกเราได้ว่าบางครั้งซื้อไปเถอะเหมือนประกันชีวิตนะครับ ถ้าคุณไม่เจ็บหนัก
อืม
คุณจะไม่มีวันรู้ค่าของมันเลย เราไม่ได้มาเพื่อขายประกันก็ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเราขายประกันในราคาที่ต่ำกว่าทุนสิ
อือฮึ
เพื่ออะไรอย่างที่ผมบอกคือเราเสียเงินไปจ่ายเคลมเนี่ยเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแต่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศเนี่ยถึงจุด หนึ่งจุดห้าห้า ล้านล้านเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ผมยอมที่จะเป็น the loss leader นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าองค์กรค้ำประกันหรือว่าองค์กรรับประกันการชำระเงินเนี่ยหรือ export credit agency ทั้งโลกเนี่ยเขายอมเป็น loss leader แต่เขามีจุดมุ่งหมายในความพ่ายแพ้ของเขา
อืม
เขาพ่ายแพ้เพื่อให้ผู้ประกอบการชนะ เพราะฉะนั้นผมก็ยังเน้นอยู่ตรงนี้นะครับผมยอมที่จะพ่ายแพ้เพื่อให้ผู้ประกอบการของประเทศไทยชนะผมอยากเห็นผู้ประกอบการที่สวยเก่งและแกร่งเหมือนคุณแอนผมอยากเห็นผู้ประกอบการที่เป็น global players อย่างคุณหมีภาพนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่ามันจะสวยกว่ากันมากเลยในการที่จะมองภาพผู้ประกอบการสามล้านราย ในประเทศแข่งขันกันเองหรือที่เราเรียกว่า race to the bottom
อืม
เพราะว่าเรามีประชากรแค่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ล้านคน วันนี้หนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถามว่าเขามีกำลังซื้อคุณไหมในประเทศไม่มีคำตอบคือไม่มีเลยและในขณะเดียวกันเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น aging populations ซึ่งหมายถึงว่ากำลังซื้อถดถอยภาพนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่ามันย้อนแย้งในตัวเองเราสนับสนุนอยากจะให้มี SME ที่เป็น สตาร์ทอัพ อยากจะให้มี SME เกิดใหม่ขึ้นเยอะๆแต่ Ecosystem ในประเทศเนี่ยมันไม่ได้โดน equip ให้ค้าขายในประเทศ
อืม
SME จะต้อง go inter เรือเล็กต้องออกจากฝั่งถ้าเรือเล็กอยู่กันชายฝั่งเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่มากที่เขาจะจับปลาได้เนี่ยมันก็แค่เป็นปลาหมอ
อืม
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับองค์กรหรือว่าให้กับธุรกิจของเขาได้ถ้าคุณอยากได้ปลาฉลามคุณต้องไปทะเลลึกครับ